คลิปนี้ผมชวนมาทำเมนูเกี๊ยวปูอัดต้มนะครับ ก็จะเป็นเมนูเกี๊ยวที่เราต้ม กินกับน้ำจิ้มนะครับ เริ่มจากการเตรียมส่วนผสมนะครับ แล้วก็เราจะใช้เป็นหมูบด ถุงเล็กนะครับ แล้วใส่เครื่องปรุงเป็นสามเกลอเป็นเครื่องปรุงต่างๆ ใส่แป้งนะครับ แล้วก็ใส่เป็นซอสหอยใส่ไข่ลงไป ใส่น้ำมันงาลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็คนให้ส่วนผสมมันเหนียวนะครับ พอเหนียวได้ที่นะครับ เราเติมเป็นต้นหอมซอย คนอีกนิดหน่อย แล้วเราก็จะนำปูอัดนะครับ มาหั่นครึ่ง แล้วก็เส้นเกี๊ยว หั่นครึ่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็นำมาห่อ ห่อเสร็จแล้วก็ใส่ปูอัด แล้วก็พับแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะพอดีเลยนะครับ พอห่อได้ที่นะครับ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็จะนำพอน้ำเดือดเราใส่ ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการต้ม สังเกตง่ายๆนะครับ มันจะลอยนะครับ จนกระทั่งเดือด พอลอยแล้วเรารอให้เดือดอีกทีนึงก็จะเป็นอันสุกนะครับ เพราะว่าให้มั่นใจว่าตัวแผ่นเกี๊ยวมันสุก เนี่ยนะครับ ให้มันเดือดฟองแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ แล้วก็ตักขึ้น แล้วก็มาให้สะเด็ดน้ำแล้วพักให้แห้งนะครับ เกี๊ยวมันก็จะรัดตัวดีนะครับ เราก็ราดเป็นตัว กระเทียมเจียว แล้วก็กินกับน้ำจิ้มนะครับ เป็นเมนูที่เด็กชอบๆมากๆนะครับ ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ